สวัสดีครับพามาเที่ยวตลาดเสลภูมินะครับ ตอนตี 3นะครับ เดินชมตลาด เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะครับ โอ้ปลาส้มน่ากินมาก นี่นะครับ อันนี้เขาเรียกหนังวัวนะครับ หนังวัว ปะครับเดินเที่ยวตลาดกัน มีข้าวเหนียวปิ้งด้วย
เอาดอกบัวนี่แหละ
ขนมชั้นนะครับ
มีแดงแดงดำดำไปนี่แหละเขียวเขียวแดงแดงเออ ไปใส่บาตร รวมแนวอื่นมานำโลด รวมใส่กันนะ
ของขายเยอะเลยนะครับ โอ้ย ขนม นะครับ ขนมเพิ่งจะมาลง อันนี้เขาเรียกขนมไข่หงส์นะครับ ขนมโบราณ โบราณ โบราณ นะครับ เพิ่งจะมา ยายมาขายของแต่เช้าเลยนะครับ ขายผัก ยายขยันมาก นี่นะครับ ตลาดเสลภูมิ มีขนมเยอะแยะเลย มีผัดหมี่ด้วยนะครับ ผัดหมี่เสลภูมินะครับ ไม่ใช่ผัดหมี่โคราช ตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะครับ เพราะว่าของกำลังลงไม่เยอะ โห บรรยากาศดีมากเลย นี่ขนมอะไรครับเนี่ย อันนี้ข้าวเม่านะครับ
หมูทอดจ้า
แล้วก็นี่ดอกขนมดอกบัวทอดโบราณนะครับ ถ้าใครสนใจก็แวะมาได้เลยนะคะ ถ้ามาใกล้ๆ เสลภูมิบรรยากาศก็ดีมากเลยปะครับ พาเดินดู ข้างหน้า เฮ้ย บรรยากาศ หนาวมาก นี่นะครับ ข้างในนี่ก็ จะเป็นแผงเนื้อสดนะครับ เป็นพวกหมู ของยังมาลงไม่เยอะหรอกครับ คน ซื้อมาก่อนคนขายอีก นะครับ นี่แหละครับ ต่างจังหวัดชนบท ของ เมืองไทยในจังหวัดร้อยเอ็ด นี่แผงหมูนะครับ เนี่ยครับ ของกำลังมาลง โอ้ย นะครับ ตลาดเสลภูมิบรรยากาศดีมากเลยนะครับ แล้วตอนนี้ลมหนาวมาก ของยังลงไม่เยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นข้าวจี่ นะครับข้าวจี่ เห็นไหมครับข้าวจี่ ปะครับสำหรับคลิปนี้ปังก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกเลิฟทุกไลค์ มาถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงมั่งตลาดอีสานบ้านเรา รอติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับขอบคุณครับ